วันนี้ก็มาเตะบอลกันนะครับ รวมสนุกกันนะครับ น้องบ่าวป๊อกก็มาน้องบ่าวตูนนะฮะ แล้วก็พี่บ่าวเตนี่นำทัพเลย ดูดิแข็งแกร่งไหมล่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ พ่อใหญ่ 01นะพ่อใหญ่01เสือแดง หมดเวลาการแข่งขันนะครับนักเตะก็ เก็บอุปกรณ์นะครับ
แชมป์ครับ
ได้แชมป์นะวันนี้ได้แชมป์มาเก็บ3แต้มไป
นี่ครับผม Man of the Match
ฮะ
นี่มาใหม่ครับ
Man of the Match
ทรงเหมือนจะเป็นลมนะฮะนิดนึง
ใช่ครับ
ลมจะจับอ่ะตามนั้น
อะไรมาเกี่ยว
ดู